การนำเสนอผลงานการปฏิบัติราชการในรอบ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 นางสาวกัญญารัตน์ นาคมูล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกิ่วเคียน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกิ่วเคียน ขอเสนอผลงานการปฏิบัติราชการดังนี้ ประวัติส่วนตัว นางสาวกัญญารัตน์ นาคมูล เกิดวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2507 มีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 660 ถนนศรีวิจารณ์ ตำบลศรีพนมมาศ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2519 จบชั้นประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเทศบาลศรีพนมมาศพิทยากร พุทธศักราช 2522 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี พุทธศักราช 2525 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี พุทธศักราช 2527 จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ พุทธศักราช 2532 จบครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกจิตวิทยาและการแนะแนว จากวิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการในวันที่ 10 พฤษภาคม 2537 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านยี่มุ่ย ตำบลท่าเสา อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร วันที่ 28 มกราคม 2551 ย้ายมาโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ตำบลห้วยมุ่น อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 2 พฤษภาคม 2556 ย้ายมาโรงเรียนบ้านกิ่วเคียน ตำบลจริม อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ผลการปฏิบัติงาน ด้านการกำหนดนโยบาย โรงเรียนบ้านกิ่วเคียน ได้จัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา มีการประกันคุณภาพภายใน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี รายงานผลการดำเนินงานตามแผน รายงานการประเมินตนของโรงเรียนทุกปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ สรุปผลการดำเนินงาน มีการประชุมครู ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงาน สร้างความสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา
ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
แผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ ประชุม
ตลอดชีวิตของครู
อบรม สัมมนาการพัฒนาหลักสูตรเอกสาร
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
รายงานการวิจัยในชั้นเรียน และการประเมินผลหลักสูตร
รู้ถูกรู้ผิด
จัดทำสมุดนิเทศ
มีชีวิตที่สดใส
แผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมิน
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
การจัดทำแผน สื่อนวัตกรรม แบบบันทึกหลังสอน
รู้ถูกรู้ผิด
แบบประเมินผู้เรียนโครงสร้างการจัดการเรียนรู้
มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้
ออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของหลักสูตร
นั่นคือรางวัลให้คร
จัดสภาพห้องเรียนใหู้เหมาะสมและเอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ เตรียมการสอนล่วงหน้า ทั้งสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ใบงานใบความรู้
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู
และกิจกรรมเสริมตามที่คู่มือครูสอนทางไกลดาวเทียมกำหนด
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
รวมทั้งมอบหมายงานให้กับนักเรียน
ยังสู้ยังสั่งเรื่อยมา
เตรียมพร้อมในการเรียนครั้งต่อไป
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ร่วมจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง
ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ
และต้องเอาใจใส่กำกับ
ทว่า
ดูแลแนะนำนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ทุกครั้ง
เป็นสุขอยู่ทุกนาที
สรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียน หลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง และบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลังการสอนทุกครั้ง
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ใน
การวัดและการประเมินผล
พานไหว้ครู
เมื่อจัดกิจกรรมการเรียนสิ้นสุดลงในแต่ละครั้ง
แต่อยู่ในวันที่รู
แต่ละหน่วยการเรียนรู้
้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ทำให้ทราบว่า ผลการเรียนรู้ของนักเรียน
เรือจ้างลำแกร่ง
บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้หรือไม่
ยังพายสุดแรงที่มี
เพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไป
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนอกตารางออกอากาศ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้
ทุกคนคือศิษย์
หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียนที่เรียนดีต่อไป
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชม เชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา
ทุกคำบ่นว่า
จัดทำทะเบียนคุมพัสดุ บริหารงบประมาณการเงิน
คือความปรารถนาด
มีเอกสารตรีวจสอบได้
ใช้ความเมตตาปราณี
มีการประเมินผลโครงการในแผนปฏิบัติการ
คอยชี้หนทางเดินให้
วางแผนอัตรากำลังของโรงเรียน บันทึกความต้องการวิชาเอก
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
การบริหารงานบุคคล
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย
มีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายการปฏิบัติงาน
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
คำสั่งปฏิบัติหน้าที่ครูเวรรักษาความปลอดภัย
เป็นคนผู้ให้วิชา
ได้มีการจัดบรรยายในโรงเรียน มีการสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่อ่าน
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู
เขียน คิดเลขไม่คล่อง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู
การเยี่ยมบ้านนัก้เรียน
ยังสู้ยังส่ง
การวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล
เรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ผลการปฏิบัติงาน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เข้ารับการอบรมสัมมนาตามที่ต้นสังกัดจัดขึ้น
ไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่